สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อโปโลนิ้นเป็นงานไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานอ่าเป็นงานรวมนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักนะคะ สี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าสามสิบสามบาทค่ะ โปโล
ค่ะ
คอปกนะคุณพี่จ๋าเน้นเป็นงานไซส์ใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นไซส์ใหญ่เน้นเป็น big size ค่ะลูกค้าขาตัวนี้นะใครที่โปโลไม่พอขายค่ะลูกค้าจ๋าเอาตัวนี้ไปได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าราคา ห้าพัน บาทซื้อเยอะลดเยอะค่ะลูกค้าจ๋าซื้อครบ สองหมื่น นะคะมีส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพี่ว่าเริ่มตั้งแต่ไซส์ L นะคะน้ำค่ะแต่นี่กระสอบนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะ
ค่ะ อ่ะ
ไม่ได้ใหญ่มากนะคุณพี่จ๋าไซส์ของเขานะจะอยู่ประมาณ ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล แต่ก็อาจจะแล้วแต่กระสอบนะคะคุณพี่จ๋าแต่ว่าตัวนี้จะเน้นเป็นงานตัวใหญ่ๆเนาะงานตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆนะคะลูกค้าจ๋าเป็นคอโปโลหรือว่าจะเป็นคอปกนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าจะมีอย่างอื่นติดมาบ้างนะคะลูกค้าค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะแนะนำแนะนำหมวดนี้ลูกค้าจ๋าเป็นผ้าโปโลด้วยเป็นเสื้อโปโลด้วยอาจจะมีเป็นเนื้อกีฬาติดมาบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้นะเป็นน้องใหม่เลยนะคะเพิ่งเข้ามาเลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะสนใจ ซี เอฟ ด่วนๆค่ะคุณพี่ค่ะสนใจ ซี เอฟ ด่วนๆนะคะจะรับเป็นรีวิวนี้ก็ได้หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ดีค่ะคุณพี่สาหรือว่าคุณพี่จะซื้อให้ครบยอด สองหมื่น ก็ได้นะคุณพี่ค่ะเอาสี่กระสอบนะคะเพื่อจะได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทแล้วได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยหรือคุณพี่เล่นอยู่แล้วจากคุณพี่สาเล่นอยู่แล้วขายอยู่แล้วแนะนำสต็อกไว้สักสิบกระสอบเพื่อจะได้ส่วนลดทุกกระสอบกันเลยทีเดียวค่ะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะขายแบบแนวผู้ชายเนาะเอาโปโลหนึ่งกระสอบเอาเสื้อยืดหนึ่งกระสอบเอาเชิ้ตหนึ่งกระสอบก็ได้สามารถค้าเขากันได้เพื่อจะได้ส่วนลด
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสามารถซื้อได้เลยใครชอบกระสอบนี้รับกระสอบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าใครชอบกระสอบนี้รับกระสอบนี้ค่ะลูกค้าค่ะนะคะหรือว่าชอบเป็นกระสอบใหม่นะคะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะมีพร้อมจัดส่งนะคะ
ใช่ค่ะแบรนด์รัวๆแบรนด์รัวๆคุณพี่จ๋าแบรนด์จุๆกันรัวๆค่ะเป็นคามีมาไนกี้มีมานะคะคุณพี่ขาแบรนด์จุๆกันไปเลยลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ก็รวมนะคุณพี่ขาเรื่องแบรนด์ก็รวมเรื่องไซส์ก็รวมเพราะว่างานตัวนี้เป็นงานไอทีนะคะได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วงานอเมริกาเหมาะมากคุณพี่จ๋าเหมาะจริงนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากได้แบรนด์รวมแล้วก็ไซส์รวมนะคุณพี่ขาแนะนำเป็นรหัสนี้เลยนะลูกค้าจ๋าจ่ายยอด ห้าพัน บาทได้ทั้งงานญี่ปุ่นและก็อเมริกานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าได้คู่กันเลยนะคะสุดคุ้มลูกค้าค่ะอ่ะโปรโมชั่นเราหมดไปแล้วนะไม่ใช่ว่าของหมดนะลูกค้าจ๋ารีวิวนะคะลูกค้าจ๋าเรารีวิวกันครบทุกรายการแล้วนะสำหรับงานโปรโมชั่นนะคะใครอยากได้โปรโมชั่นตัวไหนสามารถย้อนไปดูรีวิวย้อนหลังได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าบางรายการหมดแล้วก็มีนะคะลูกค้าจ๋าใครที่แบบว่าเล็งไว้อยู่นะไม่ว่าจะเป็นสินค้าปกติหรือสินค้าโปรโมชั่นนะคะลูกค้าจ๋าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะเราจะส่งให้พรุ่งนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแบรนด์จูจูรัวๆสวัสดีลูกค้าแปดท่านจ้า สวัสดีลูกค้าแปดท่านจากคุณพี่จ๋า ก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงคุณพี่จ๋าสนใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลยค่ะคุณพี่จ๋าไม่ต้องเกรงใจนะคุณพี่จ๋าสามารถ ซี เอฟ ได้เลย
ภาษาอะไรคะเหมือนมินเนี่ยนเลยอ่ะ
ภาษาวัยรุ่นภาษาวัยรุ่นพี่เขาบอกว่าพูดไม่ชัดหรือว่าเป็นแบบนี้จริงๆเป็นแบบนี้
เหมือนมินเนี่ยนเลย เป็นแบบนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่ะคุณพี่จ๋าหยอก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 ก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงกับราคาสุดคุ้มคุณภาพก็เกรด เอ เป็นถือว่าเป็นหมวดประหยัดอีกหนึ่งรายการได้เลยค่ะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าราคาของเขาค่ะ ห้าพัน บาทเท่านั้นคุณพี่จ๋าราคา ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าก็เริ่มแต่ไซส์ L นะลูกค้าจ๋า
เพราะว่าเขามีงานญี่ปุ่นด้วยเนาะ
อ่าใช่สตาร์ทแต่ไซส์ L ค่ะลูกค้าจ๋า L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล นะคะคะมาในนี้นะคะ
ใช่ค่ะไปต่อที่ไนกี้จ้า ป้าแบรนด์หีเดีย
แบรนด์เยอะนะ
แบรนด์หลายอยู่เดีย
ใช่ค่ะเมื่อกี้น้ำเจอไอช็อต เป็นไนกี้ก็มานะคะลูกค้าจ๋าโอนาวีโปโล Ralph Lauren นะคะลูกค้าจ๋ามีติดติดมานะคะ
ได้ค่ะแบรนด์ไม่พักกันเลยทีเดียวแบรนด์จูจูรัวๆค่ะคุณพี่จ๋าแบรนด์อ่าสลับกันเลยทีเดียวอุ้ยน้ำจ๋าไปต่อที่โปโรจ้า
ป๊า
ป้าดแบรนด์กันจูจู
ดแบรนด์ ลูกค้าจ๋าเอาไปซักทำความสะอาดนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าซักทำความสะอาดนิดนึงรีดนะคะเรียบๆนะคะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆนะคะลูกค้าจ๋าสามารถทำราคาได้เลยนะคะ
แต่ไซส์พี่ว่าพอดีพองามอยู่นะ
เนาะกำลังดี
เนาะไซส์คุณผู้ชายทั่วๆไปนะคะคุณพี่จ๋าแต่ว่า
L เอ็กซ์ แอล
อันนี้ของ ซี เค แต่ว่ากระสอบอื่นอาจจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เยอะก็ได้แต่ว่าอันนี้ไซส์ที่เราเจอนะคะลูกค้าจ๋าไซส์ที่เราเจอส่วนมากจะไซส์อยู่ประมาณไซส์
ค่ะ
L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะไซส์ของคนไทยนะคะคุณพี่ขาทั่วๆไปนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าปาดอ่ะเรื่องแบรนด์หลากหลายลูกค้าชอบอ่ะชอบเวลาที่เขาเป็นงานรวมญี่ปุ่นอเมริกาชอบตู้ไอทีเพราะว่ามีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งอเมริกาใช
เนาะ ข้อดีเยอะมาก ข้อ่ดีเยอะคุณพี่จ๋าเพราะลูกค้าบางท่านจะบอกว่าไม่อยากได้อเมริกาอย่างเดียวอ่ะมีผสมไหมมีผสมนี่หมายถึงว่ามีงานญี่ปุ่นหรือเปล่าคุณพี่จ๋าตอบโจทย์นะบริษัทบ้านของเราจะมีทั้งงานแยกประเภทต้องแจ้งลูกค้าก่อนนิดนึงแยกประเภทคืองาน
อ่ะ ค่ะ
เอส พี ใช่ไหมคะน้ำคะเป็นงาน
ใช่ค่ะ
เอส พี จะแยกประเภททุกเกือบทุกรายการแต่ว่าถ้าเป็นงาน ไอ ที ของเราอาจจะมีแยกประเภทแล้วก็รวมประเภท
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้คือลูกค้าเรียกร้องมาเยอะมากบริษัทบัคถือว่าจัดเต็มนะคะน้ำขาลูกค้าเรียกร้องมาเราจัดให้ก็เลยเป็นงานรวมนะคุณพี่ขางานรวมนี้ได้ทั้งแบรนด์รวมได้ทั้งไซส์รวมนะคุณพี่จ๋าราคาก็ถือว่าประหยัดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะได้หลากหลายเลยในหนึ่งกระสอบนะคะ ห้าพัน ห้าพัน ค่ะลูกค้าค่ะ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อย่างที่แจ้งซื้อเยอะลดเยอะนะคะ แต่ถ้าใครเล่นประจำอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าเซ็ตสิบกระสอบได้เลย เรามีราคาส่งให้ด้วย ราคาส่งเราลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าจู่ๆกับรายการก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงคุณพี่จ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะให้กำลังใจเราไลฟ์สดด้วย
ค่ะ
อยากปรับเปลี่ยนแบบไหนในการไลฟ์สดลูกค้าจ๋าแจ้งเข้ามาได้นะคะลูกค้าจ๋าอยากจะปรับเปลี่ยนแบบนี้ได้ไหมไลฟ์แบบนี้ดีกว่าไหมนะลูกค้าจ๋าแจ้งเข้ามาได้นะคะ
ลูกค้าน่าจะบอกว่าอยากให้เปลี่ยนอย่างเดียวเลย
เปลี่ยนเซลล์
เปลี่ยนคนไลค์
เปลี่ยนคนไลฟ์ โอ้ยลูกค้าจ๋าอย่าเปลี่ยนเซลล์เด้ออย่าเปลี่ยนเด้อลูกค้าจ๋าอย่า
อย่าเปลี่ยนคนไลค์นะ
อย่าเปลี่ยนคนไลฟ์นะคะคุณพี่คะเปลี่ยนคนไลฟ์ไม่ได้นะลูกค้าจ๋าเอาเราอดทนไว้ก่อนอุ๊บอุ๊บ
อึ๊บ
อึบไว้ก่อน
บอกให้ลูกค้าอึ๊บไปก่อน
อึบไว้ก่อนคุณพี่คะ
ทนก่อน
ถึงลูกค้าจะอยากเปลี่ยนคนไลฟ์แต่อึบอึบอึบไม่
อ่ะไม่เปลี่ยนก็ได้อ่ะไม่เปลี่ยนก็ได้
ไม่เปลี่ยนก็ได้ หยอกหยอกคุณพี่คะหยอกหยอกเอาไปซักนิดนึงเอาไปรีดนิดหน่อยใส่น้ำยาปัดปรับผ้านุ่มสักนิดนะคุณพี่ค่ะหอมหอม
ใช่ค่ะ
เพิ่มมูลค่าสินค้าได้นะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะแนะนำมาไปซักบรีดขึ้นทรงสวยเลยนะคะลูกค้าจ๋ายิ่งรีดนะลูกค้าจ๋าใส่ไม้แขวนนะหรือใส่ถุงก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆบางคนขายกางเกงอยู่แล้วไปจับเซ็ตจับแมทค่ะลูกค้าจ๋าบางคนขายในไคอยู่แล้วเอาไปจับเซ็ตจับแมทได้นะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะลูกค้าจ้ะแต่ว่าพูดถึงลวดลายเขาก็ขานะ
ใช่ค่ะ
นี่แต่ลายริ้วลายเรียบๆนะคุณพี่จ๋าหรือว่าจะเป็นแบบว่าโทนสีเดียวกันหมดเลยนะคะน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ
ลายแบบ
สีพื้น
สีพงสีพื้นเนาะลายจงลายจุดก็มีมาหมดนะคุณพี่จ๋าอาจจะแล้วแต่ลูกเนาะว่าจะเป็นสไตล์แบบไหนมาเยอะมาน้อยแต่รหัสนี้ของเราจะเน้นหลักๆคือจะเป็นเน้นไซส์ใหญ่
ใช่ค่ะ
นะคุณพี่คะแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์เดี๋ยวเราให้ดูไซส์นะไซส์ อันนี้ไม่มีบอก อันนี้ไม่มีบอกไซส์นะลูกค้าจ๋าตัวนี้จะไม่มีบอกไซส์ ไซส์ตรงไหนคะมิ้นไม่มีเนาะ ไม่มีเนี่ยลูกค้าจ๋าตัวน้ำตัวนี้เหมือนไซส์ M M ชายอะ
ไหนคะ
S S
โอ้เนาะ
เนี่ยคุณพี่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วแบรนด์ด้วยแต่ว่าอันนี้นะ
ติดติดมา
คือไซส์ไม่ได้ใหญ่อะน้ำ
ค่ะ
พี่ใส่ได้พอดีเพอเพอพี่อาจจะไม่ได้ด้วย พี่ว่าอาจจะมีเป็นกระสอบนี้ไม่ได้ใหญ่เวอร์นะคุณพี่จ๋ากระสอบนี้นะไซส์ไม่ได้ใหญ่จนเทอะทะนะแต่ว่ากระสอบหน้าอันนี้เราไม่ได้การันตีนะคุณพี่จ๋าแต่เรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้คุณพี่ลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นหมวดเสื้อโปโลนะคุณพี่ขาแขนสั้นเน้นเป็นงานไซส์ใหญ่ตัวนี้จะเป็นงานรวมงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจาก สามสิบสาม บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ค่ะ Facebook ค่ะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ ฝากติดตามในสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ